น้องๆ เคยวาดภาพเจ้ายีราฟด้วยฝ่ามือวิเศษไหมคะ ถ้ายังไม่เคย ตามไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ Finger Paint กระดาษ A4 Cotton Bud และ Washable Crayon วิธีการทำ น้องๆ บีบสี Finger Paint สีส้มและสีเหลืองลงบนฝ่ามือ ใช้ cotton bud เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เต็มฝ่ามือเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำฝ่ามือเราไปทาบกับกระดาษ A4 ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ พอได้เป็นรูปฝ่ามือของน้องๆแล้วก็ทำการหมุนกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำสี Finger Paint สีเหลือง มาตกแต่งเป็นลำคอของเจ้ายีราฟตัวน้อยได้เลย หลังจากนั้นน้องๆก็ตกแต่งเจ้ายีราฟน้อยด้วย Washable Crayon ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Finger Paint และ Washable Crayon ไม่เป็นอันตรายสำหรับน้องๆแน่นอนค่ะ เพราะวัสดุที่ใช้ในการผลิตเป็นวัสดุจากธรรมชาติ น้องๆสามารถตกแต่งเจ้ายีราฟน้อยของเราตามจินตนาการได้เลยนะคะ ผลงานจากฝ่ามือวิเศษที่น้องๆก็สามารถทำตามได้ทุกคนเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะ